สบายดีพี่น้องหมดสุผู้สุคน มื้อนี้อ้นเฮ็ดป่นกบพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยนำ FC ผู้บ่กินกบกินเขียดเด้อพี่น้องเด้อ คันได้หน่อไม้ส้มป่นใส่หน่อไม้ส้มนำแฮงแซ่บพี่น้องเอ้ย บ่ได้หน่อไม้ส้มใส่เนาะพี่น้องเนาะ มาพี่น้อง ป่นกบก็แล้วแหละ โอ้ย แมงวันพี่น้อง อันนี้หั่นต้มซื่อๆ พี่น้องเอ้ย ตัวนี้บ่ได้ป่นพี่น้อง ตัวนี้ป่น ผักกับเฮาก็คือ ผักอันนี้อ้นเก็บเอาในเฮือนเด้อพี่น้องเด้อ ไปอยู่โฮงหมอเป็นเดือนแล้วผักอันนี้เกิดพี่น้องเอ้ย ในหน้าเฮือนข้างเฮือนน่ะเก็บมาลวก อันนี้ก็ซื้อมาแต่ตลาด ผักอันนี้ลวกพี่น้อง มีหมากแตงพี่น้อง มะเขือ หมากลิ้นไม้เนาะพี่น้อง มะเขือ หมากลิ้นไม้นี่ หมากแตง อันนี้จักผักอีหยังพี่น้องเอ้ย ก็บ่ฮู้ชื่อพี่น้อง
กินลูกกินลูก
สบายดีพี่น้อง
เจ้าเลยจ้ะ เจ้าสิไปนั่งพุ้น
เออ
อ่ะ หลินนั่งลูกนั่ง ยืน
เดี๋ยวขากล้องสูงส่ำนี้โอเคพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามันจั่งใด
ยกเอาแล้วมันลูกเขา
มื้อนี้ก็กินข้าวแล้ว แล้วก็สิเมี้ยนในแจนั่น สิหามโต๊ะกินข้าวไปไว้พุ้น บัดนี้ราวตากผ้าเข้าฝานี่ มันจึงตากได้ไง เอาว่าบ่แม่นรถตากแบบเอาย่างไปตากผ้ามันได้ บ่ได้แล้วฝนตกยามฝน
ก็สิซักเครื่องที่ข้าวใส่ไปจาน สบายดีพี่น้องว่าสิ
สบายดีพี่น้อง
เออ เท้ากินนี่บ่ลูกบ่ เท้าบ่ลูก กินข้าวเปาะบ่ล่ะ
ลูกเอาเลยจานสิ เออ เจ็บท้องฉันนะลูก
อนามัย นางไปบุญป้อนข้าวเลยเด้อพี่น้อง กินแล้วล่ะกับต้มปลา
ต้มปลา
เนี่ยเหี่ยแล้ว เหี่ยแล้ว มะเขือเพิ่นทำมันสองหน่วยแล้วบ่เหี่ย บักได้ให้
บัด ออโต้ ออโต้
อ่ะ
เรื่องหมดพักนี่เนาะ
นี่แม่สิกินให้เบิ่ง ไม่ได้หรอก
ก่อนนะลุงอ่ะ
อาบหรือเนาะเสียงเลยนะ
เอาลูกอ่ะ
นอน
เอาไม่มีคนเอาอัน มันก็ตื่น
อืมอืมอ่ะ
มีกบ
ไก่
มีกบป่ะ
ไก่
ตู้ฝนหมด ที่มันน้อย
มันจังนะไปดู
ทักธนาคารเลย
ยังล่ะ มันตัวคุก ตาม ขืนเห็นแขนเห็นขาไม่ได้เป็นโตบ่เคยเห็นจักเทื่อ
อันนั้นคนละคา
ว่ะ
คนละบริษัทมันนะ
เออพัฒนาคนมันสิเห็นใครตรงนั้น มันหนังมันเหรอ ถ้าเขาเต้นก่อน เอาให้ลูกเอา กิน
กึ่มผ้ากึ่มฝนของข้าวแต่
เอาไปกิน
มันออกว่ะ
คนที่ชอบ เอา เอาเลย
บทจานหน่อยเย็นๆเขาไม่หนักยังไงเนี่ยมันออมหอยกินเลย
เอาหม้อจะคม
เมื่อเขาจะตาม ที่นอนก่อนต่อไปได้
เอาอาบน้ำเลย
อาบน้ำดู
มันนอนตื่นบ่น่ะ ของอ้ายังบ่ตื่น ลูกยังบ่ตื่น
ถ้ามีนมนอนไว้นอน แล้วมีนม
บ่ได้เห็นน้องมันบ่จ้ะ
ห้องมันเขา
เอาขึ้นกิน
บอกนะ ว่า บอกวัวเนี่ยเอาแต่ทางนี้พอละ
ตกได้ลูก ตกเดี๋ยวน้องค่ะ ตกตังได้เหรอ
มันก็หมกเอาทุกอย่าง
มันบ่เห็นหุ่ง ของมันเนี่ย
มาเดี๋ยวเขาขึ้น หากัน
จะซื้อผ่านมาว่ามันไม่ซื้ออีก
มันบ่มีหมู บ้านมีหมูนะที่ มาหาอยู่บ้านละหมูหลายกินเองกินไม่หมูมันเลยจ้ะ
แล้วก็เอาสอนเลยนะ
ถ้ามันบ่อยู่มันไปเล่นไม่เห็นมันสิได้ไหม เนาะก็ปิด นับปิด นับปิดตบปิด ตกได้ลูก อีหยังล่ะ เอ้ยมะเขือตกบ่ลูก มะเขือตกบ่ล่ะ
ก็จังเลย
ตัวอาตาอยู่จักว่ายังบ่อันน้องอันนอนละเพิ่นยังบ่นอนอยู่ได้กินข้าวก็กินแล้วอิ่มแล้ว มันจะรับเลยแหละ คันมันเฮ็ดอันนั้นนมให้ดูดแล้วก็รับเลย
มันสิตกเนาะ
มื้อเช้านี่กินข้าวหลายเติบมื้อเช้า
หลายดอก อิ่มมันหาได้หลายบ่หลาย กินจนอิ่ม อ้ายกระหม่อมยังบ่หุ่มเนาะ ยังกว้างเลยนะ ยังวูบวาบวูบวาบอยู่ โซกจะหุ่มหมดเลยนะ
เฮ็ดเอาระวังนะ ย่านแบบเนี้ย มองมันบ่หุ่ม เวลามัน
หมอนี่ 7 เดือน หมอน่ะ 9 เดือน
กว้าง
ว่าแล้วเนาะ เก้ากับ เวลา
มันหุ่มตั้งแต่เฮิงได้บักนั่นแต่
เวลาไปง่าย ปุ๊บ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 
น้ำหมูห่างก็ยังอยู่แห้ง มันยุงกิน
ก็เห็นก็ระวังระวัง มัน
หมองน้อง
เอา
ป่วย
เอาได้ดูอ่ะ ก็ ไปก่อน
ไปเลยเพื่อพี่น้องเด้อ คลิปนี้พ้อคลิปหน้าเนาะ
ลาไปก่อนพี่น้อง บาย
ลาก่อนพี่น้อง